สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator แล้ววันนี้เราก็จะมาแอบหนีเรียนเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะพาเพื่อนมาว่ายน้ำกันนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยนะครับ Action นี่เราได้ชุดว่ายน้ำมาแล้วนะครับ เฮ้ย มาว่ายด้วยกัน โอเค ดีมากเลย เอาก่อนหน่อย นี่ แสดงความรักแบบเพื่อนนะครับ โอเค คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย หมายถึงผมนะ ไม่ใช่เขา มา ชิวว่านี่ โอเคครับว่ายน้ำเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อะโอ้โห ดูดิท่านผู้ชม คือแบบ what เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไร โอ้โห มีการว่ายน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ เอาแข่งกันว่ายมา นี่ มาแข่งกันนะครับ โอ้โห แล้วว่ายบนอากาศบ้าหรือเปล่าเนี่ย มันคือบั๊กเหรอหรือว่าอะไร โอ้โห โอ้ my god ท่านผู้ชม นี่มันเกิดขึ้นได้ไง โอ้โห ดูดิ โอเค เดี๋ยวเราจะดำน้ำกันนะครับ อ่ะดำให้ลึกเลย โอ้โห อันนี้คือดำน้ำแล้วใช่ไหมเฮ้ย ไม่ไปนะ เราต้องชนะ เย้ ในที่สุด เราชนะนะครับ เป็นไงล่ะ เราเก่งไหม เดี๋ยวผมจะนั่งพักก่อนนะครับ โอเค กินอะไรดี อ่า กินอันนี้เอาแรงนะ โอเค เดี๋ยวเราให้เธอกิน ชิป นี่ thank you อ่า ไปเที่ยวในเมืองกับเราไหม ใส่ชุดว่ายน้ำนี่แหละ นี่เฟี้ยวดีนะครับ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนและชงและชุดเนี่ย ไปเที่ยวดีกว่านะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นการเต้นบัลเล่นะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมีผู้ชายมาเต้นด้วยนะ ตรงนี้นะครับ โอเค ไปเล่นเปียโนกันไหมเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้โห ดูเซ็กซี่มากเลย โอเคกรึบกรึบ delicious action นี่กดเปียโนแล้วครับ สุดยอดไปเลย โอเค เป็นไงล่ะ เอาก่อนหน่อย เรารักเธอนะ รู้ไหมโฮแฮนเออไปที่ไหนกันดี School โอเคครับ music มา เดี๋ยวเราจะมาเล่นดนตรีกันนะ มาคอนเสิร์ตนะ ไม่รู้ว่าได้เปล่า โอเคครับ action ชึบเอายังไง โอเคมาแล้วนะครับ ถึงเวลา action นะ อ๋อ แล้วอันนี้ใช่คนปะเนี่ย เอาตีตี เฮ้ย มันคืออะไรภาพโฮโลแกรมเหรอหรือว่าอะไร โอเคครับ เฮ้ย item มาแล้วนะ ถึงเวลาเล่นเพลงแล้วครับ ตอนนี้ เออ เนี่ยโอ้โหใส่ชุดว่ายน้ำเลยคอนเสิร์ต โอ้โห บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ อย่างมันเลยนะ นี่ นี่ร้องเพลงครับ เพลงอะไรดี Please me my honey ได้โปรดอะไรนะ ที่รักเหรอ โอเคครับ โอ้โห มีหลายเพลงเลยนะ เอาดีดกีตาร์ต่อครับ นี่จัดความบันเทิงซะหน่อย โอ้โห ไม่โยกหัวด้วย <laughs> โอ้ สุดยอดไปเลย คือมันมากนะครับ แล้วดู โอ้โห มีการหมุนแบบนี้ด้วย ตีกลองไหม เอาตีกลองซะหน่อย โป๊ะโป๊ะ <laughs> ตีกลองแบบบ้าคลั่งนะครับ โอเค ตัวนี้ก็มีอะไรนะ เปียโนเหรอ หรือว่าอะไร เอาเปลี่ยนกันไหม โอเค action อีกทีดิ นี่พอแล้วมั้ง โอเค ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ โอเคมาไปกับเรา พอแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วคอนเสิร์ต เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับ ไปหาอะไรกินกันไหม ซูชิบาร์ โอเค ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ วันนี้ร้านซูชิเปิดนะ เออเธอจะกินอะไรบ้างอะเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง โอเค อ่าผมจะกินอันนี้ก่อนเลยนะครับ วาซาบิ <laughs> เฮ้ย โอ้โหโอ้หัวโขกโต๊ะเลยนะครับ เพราะว่าปกติไอ้วาซาบิเนี่ยมันจะแบบเผ็ดขึ้นจมูกอยู่แล้วนะครับ ไม่เชิงว่าเผ็ดนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะครับแต่ผมก็เคยกินนะครับ อะไรนะยี่สิบบาทเองนะ มันจะเป็นแบบซองนะครับ เคยกินตอนเด็กนะ โอเค เอาที่แพงที่สุดเลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากเลยนะ นี่อร่อยปะโอ้ delicious โอเค เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันต่อเลยไหมหรือว่ายังไง โอเค นี่ hospital ยูฮูโอ้โห ตัวนี้ก็ดูสวยมากเลยนะครับ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม นี่คือน่าเที่ยวมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเธอไปเที่ยว โอ้ my god เฮ้ย ที่นี่สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ให้เราขี่ด้วย ขี่ได้ปะ ผมก็ยังไม่เคยขี่เลยนะ โอเคครับ วันนี้กะว่าจะว่าว่ายน้ำนะครับ แต่ว่าแบบยังไงอะเราก็อยากทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับ โอเค Attack เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งดีเนี่ย คือไอเฮลิคอปเตอร์นี้เราแบบสามารถใช้ยิงได้ด้วยนะครับ นี่สุดยอดไปเลย โอเคครับ เฮ้ย action โอ้โห โดนตัวเอง โอ้โห เป็นไปได้ยังไง ชูแวบ เฮ้ยคืออะไร มีน้องแมวด้วย น้องแมวมาน่ารักมากเลยนะ พี่มากับเราไหม เฮ้ย อุ้มแมวนะครับ น่ารักมากเลย เราเจอน้องแมวด้วย เฮ้ยทำไมเธอไม่ลงมากับเรา โอเค มาเธอมากับเรา นี่โฮแฮนกันไหม โอ้โห มือหนึ่งก็จับน้องแมวนะครับ ทำยังไงดีกันดีอะ โอเค ชูแวบ น่ารักมากเลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชม คือแบบ so cute อะ นี่ <laughs> มาเลี้ยงแมวกับเราไหม โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ ยูฮู อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยววันหลังผมจะพาน้องแมวเที่ยวบ้านนะครับ แล้วก็น้องหมูนะ มาด้วยกันเลยนะครับ ข้างในนี่มันมีอะไรเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นที่สลับทาสแมวนะครับ โอ้โห มีที่นั่งด้วย แล้วมีแมวตัวเดียวเองเหรอ ที่นั่งมีสองที่นั่งนะครับ เอาแล้วน้องแมวอยู่ไหน เอาน้องแมวมานี่ เฮ้ย มีเงินด้วยนะครับ มีเงินตกตรงนี้นะ เฮ้ยห้าพันเยนนะครับ คือแบบเรารวยละ โอเค อุ้มแมว ยูฮู ผมว่าที่นี่มันดูสวยดีนะ และข้างบนนี่มันมีอะไรไหม เอ่อ ขึ้นไปข้างบนดิ ยูฮู มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะครับ มีเมนูอาหารให้สั่งไหม หรือว่ายังไง โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ย มีอะไรนะ เอ่อ คนอะไรนะ ให้บริการ Welcome back ยินดีต้อนรับกลับมานะ เอ้า โอเคครับ อ่ะ มาแล้วน้องเหมียว มา เดี๋ยวเราจะไปจากที่นี่กันแล้วนะครับ โอเค อืม ที่นี่มันดูสวยดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แต่เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.